สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้นะครับต่างลมต่างฝนนะครับเรามาใช้คาถาของจีเอ็นนะครับมาดามเอ็นกันนะครับ คาถาของมาดามเอ็นก็คือ เมื่อมีพายุ มีลมมีฝนนะครับไอชี้ไปอีกทิศทางหนึ่งแล้วให้พูดว่า ไปทางนู้ กินนมกินเหนี่ยว
อย่า
ถ้ามาทางนี้ได้กินแต่ขี้กับเหยี่ยวนะครับให้ลมได้เปลี่ยนทิศทางนะครับ ไปทางนู้ไปทางโด้
อย่า
ไปทางโด้กินนมกินเหนี่ยวมาทางนี้กินขี้กินเหยี่ยวไปทางโด้กินนมกินเหนี่ยวมาทางนี้กินขี้กินเหยี่ยวนะครับ
อย่
แล้วก็ เราเรามาแลกกันนะว่ากาตาได้พ้นไหมนะครับ จากที่ว่า
อย่าเลยบ้านฉัน
จากที่ว่าลมแรง เมื่อร่างกายเปิดนะครับ นะครับให้ดูนะครับร่างจากสองกาตานะครับ
โปรดทักทายกัน
สองกาตา กาตาของมาดามเอ็นนะครับ ลมลมลมเริ่มซาน้อยๆแล้วนะครับนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
เหมือนที่ผ่านมา
ผิดพลาดประการใดก็ เข้ามาไปด้วยนะครับแต่ว่า
อย่า
ประสบมาโดยตนเองนะครับ
เลย
ก็เลยเชื่อนะครับทุกๆครั้งที่ว่ามีลมแรงแล้วก็ พายุพัดนะครับคาถาของจีเอ็นนะครับตัวในอีกครั้งนะครับ ไปทางนู่ไปทางนู่กินนมกินเหนียว ถ้ามาทางนี้กินขี้กินเหยี่ยวนะครับลมก็เลยเปลี่ยนทิศทางไปกินนมกินเหนียวนะครับอ่านะครับ
อย่าเลยบ้านฉันไป
เปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยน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 ความเชื่อต้นบุคคลนะครับ ก็ขอบพระคุณมาดามเอ็นอีกครั้งนะครับที่ให้คาถาสุดยอดของคาถาไหลลมนะครับ
ฉันรู้นะว่า
คาถาเปลี่ยนทิศทางลมนะครับอ่าขอบคุณมากๆนะครับ
เธอ